พี่น้อง มื้อนี้หลังจากไปเลือกตั้งเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ หัวใจมันก็ฮ่ำฮ้อนเด้พี่น้อง หลังจากเลือกตั้งเสร็จเนาะ หัวใจก็ฮ่ำฮ้อนเด้พี่น้อง ให้ผัวพาไปกินขนมจีนอีกแล้วจ้า อาทิตย์นี้ไปสามเทื่อแล้วพี่น้อง ไปสามเทื่อแล้วจ้ะ ไปกินขนมจีนบุฟเฟ่ต์ขนมจีนอยู่ศรีราชาเด้อพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์นี้แล่นไปสามเทื่อแล้ว จักสิว่าจั่งใดเนาะ คนเฮามันมักเนาะ ไกลส่ำใดก็บ่ได้ว่าจั่งใดเด้อพี่น้อง ขอให้ของแซ่บ ขอให้ถูกปากเนาะพี่น้องเนาะ จะนั่งรถเมาส่ำใดก็ซ่าง จะนั่งข้างๆ แล้วผัวจ่มก็ซ่าง ก็แล้วแต่อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นร้านที่อมรก็เป็นคนหนึ่งที่มักขนมจีนอยู่แล้วเนาะ น้ำยามี 12 ขนม น้ำยานั่นน่ะ ขนมจีนเขานะ มีน้ำยา 12 อย่างเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อมรไป อมรก็ชอบเนาะ อันนี้ก็สามครั้งในต่ออาทิตย์นี่ก็บ่แม่นค่อยๆ เด้พี่น้อง กินหม่องใดก็บ่แซ่บส่ำหม่องหั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดงานก็นั่งคิดฮอดแต่ร้านขนมจีนเนาะ มันเป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์พี่น้อง มีทั้งอาหาร มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีของหวาน แล้วก็มีหลายอย่างพี่น้อง ไม่ใช่มีแต่ขนมจีนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเนาะ ที่อมรตัดสินใจไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ขับรถไปแล้ว บึนๆๆ ไปแล้ว ไปก็ไปพุ้นละ เอาขึ้นทางด่วนเนาะ ขึ้นทางมอเตอร์เวย์ไปเนาะ ก็ถืกผัวจ่มแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าแล้วแต่เด้อ เจ้าจะพาข้อยไปก็แล้วแต่เด้อ บ่พาไปก็บ่เป็นหยัง ผัวก็เลยเว้าขึ้น กูพามึงไปนั่นล่ะ บ่พาไปมึงก็จ่มอยู่สามมื้อสามคืน กูรำคาญ เพิ่นว่า ก็เลยได้พากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็ไปก็สี่คน ก็ไปกับเฮา ผัว แล้วก็ลูก แล้วก็หลานเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ใจมันมักก็ต้องไปแน่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดจะว่าจั่งใดก็ซ่างมันเนาะ อ่ะ ไป ยิงตรงเลยพี่ ยิงตรงพุ้นล่ะไปศรีราชาเนาะ เฮาอยู่อำเภอบ้านบึงพี่น้อง สะระแหน่ไปฮอดศรีราชาเนาะพี่น้องเนาะ ไปทุกมื้อทุกมื้อ โอ้ย คนมันหิวเนาะ เอา เอา หาโอกาสไปอีกก็ยากนะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยลูกก็เปิดทงเปิดเทอมแล้วเนาะ จะได้ไปกินกันยากอีกนะ ไป ไป อ่ะ อันนี้เฮาก็ผ่านบางพระเนาะพี่น้องเนาะ เขื่อนบางพระบ่พี่น้องผู้ใดเคยไปเนาะ เขาเจ้าว่าอาหารแซ่บๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยมักสายนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผ่านไปก็ถ่ายรูปให้เบิ่งซื่อๆ นี่แหละ เอ้า ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เอ้า ผ่านเขื่อนบางพระเนาะ เขาเอิ้นเขื่อนบางพระบ่ เขื่อนน้ำ เขื่อน